อ่าสวัสดีจ้า วันนี้เอ่อบ้านนอกกินแซ่บเราจะมาเปิดครัวกันยำไข่เยี่ยวม้านะคะ วันนี้ ก็มีไข่เยี่ยวม้า แล้วก็มีตั้งโอ้นะคะ แล้วก็มีมะนาว น้ำมะนาว พริก พริกปั่น แล้วก็มีมะเขือเทศ แล้วก็มีหอมใหญ่ แล้วก็มีหมูสับลวกแล้วนะคะ ไข่เยี่ยวม้าอันนี้ปอกแล้วก็หั่นเป็นซีกๆ แล้วก็มีเครื่องปรุง เครื่องปรุงก็มีน้ำตาลเคี่ยว แล้วก็มีพวกน้ำปลาอะไรเงี้ยค่ะ มาเราจะมายำกัน ใส่พริกลงไปก่อนนะ ชอบเผ็ด ชอบไม่เผ็ด ตามความชอบเลยนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็พอประมาณนะคะ เพราะว่ากินได้คน <laughs> มีผู้สูงอายุกินด้วย ก็เผ็ดมากไม่ได้ แล้วก็ใส่ ใส่ผงนัวนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ใครไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าต้องใส่ อันนี้ใครไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลทรายที่เราต้มแล้ว ใส่ไปก่อน สัก สักซ่อง ซ่องช้อนเล็กๆ ต่อไปก็น้ำปลา น้ำปลาประมาณซ่องทัพพีก่อน ซ่องทัพพีน้อยๆก่อนนะ เห็นไหม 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 คนให้เข้ากันก่อนนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาว น้ำมะนาว แล้วค่อยเติมทีหลังไม่ ใส่ไปก่อนสองช้อน โอเค น้ำยำได้แล้ว แต่ว่าใส่หมู หมูสับลงไปที่เราลวกไว้แล้ว ใส่ไปเลย น้ำได้นัวอร่อย พอใส่หมูไปแล้วมันต้องชิมอีกหน่อยเพราะว่าเนื้อหมูมันจะมีน้ำ ถ้าทำให้รสชาติจืดลงไปอีกนิดนึง ลองชิมดูอีกนิดหน่อย อืม ยังได้อยู่ ต่อไปก็เป็นมะเขือเทศ เป็นหอมใหญ่ที่เราหั่นไว้แล้ว ไอ้ไข่เยี่ยวม้าที่ใส่ทีหลัง คนมากเดี๋ยวมันเละ เสร็จแล้วก็เป็นใบตั้งโอ้ แล้วก็ชิม อีกรอบหนึ่ง <laughs> ทำไปชิมไป ยังอร่อยอยู่ แล้วก็ใส่พระเอกของเรา ไข่เยี่ยวม้า แต่นี้ก็ค่อยๆคนนะ คนนั่นเดี๋ยวมันจะเละ ไข่เยี่ยวม้ามันจะเละ ค่อยๆคน ลองชิมดูอีกทีนึง อืม เยี่ยม อร่อยที่สุด ลงจานเลยจ้า ไข่เยี่ยวม้าเน้นๆ
มี หัวทิ่มเลย
ได้เยอะนะเนี่ย ไข่เยี่ยวม้าเก้าลูก <laughs> ไม่ถึงสิบ
เฮ้ยพี่น้อง
เผ็ดกำลังดี ไม่เผ็ดมาก ว้าว เสร็จแล้ว ยำไข่เยี่ยวม้า ง่ายๆ อืม ง่ายไหมจ๊ะพี่น้อง <laughs> ไข่เยี่ยวม้ายำง่ายๆ เสร็จแล้วจ้า มาเด้อมาเด้อ <laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ระวัง
เสร็จแล้วนะ
หนอนนะกัดเอาหนอนนะนะ
แค่นี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ในคลิปหน้าเรามาดูกันนะคะว่าจะทำอะไร กินอีกดี แค่นี้ก่อนนะคะ ไปละจ้ะ